เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเรามาติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั่วโลกกันนะครับว่าสถานการณ์นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วนะครับซึ่งเป็นข้อมูลณวันที่ 20 มีนาคม 2563 นะครับในเวลา 9:25 น.วันนี้นะครับผู้ติดเชื้อทั่วโลกนะครับอยู่ที่ 230,723 คนนะครับผู้เสียชีวิต 9,805 คนผู้ที่หายแล้ว 85,414 คนนะครับทีนี้ในส่วนของประเทศจีนนะครับอยู่ที่ 80,967 คนประเทศไทยของเรานะครับ272 คนอยู่ในอันดับที่35ของโลกนะครับและประเทศอื่นๆเนี่ยอยู่ที่ 149,484 คนนะครับเรามาดูสถานการณ์ทั่วโลกกันบ้างนะครับณวันนี้เนี่ยสถานการณ์ทั่วโลกมีผู้ติดเชื้อแล้วนะครับ175 ประเทศด้วยกันนะครับประเทศที่สถานการณ์รุนแรงนะครับก็คือ 1 ในประเทศจีนมีผู้ติดเชื้อทั้งหมดนะครับ 80,967 คนเสียชีวิต 3,248 คนในประเทศจีนนะครับมีข่าวดีก็คือวันนี้เนี่ยไม่ตรวจพบผู้ติดเชื้อในประเทศแล้วนะครับตรวจพบเฉพาะผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศจีนเท่านั้นนะครับ2ในอิตาลีติดเชื้อ 41,035 คนเสียชีวิต 3,405 คนนะครับในอิตาลีเนี่ยสถานการณ์รุนแรงมากๆนะครับเพราะว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้วมาตรการหนึ่งของอิตาลีนะครับก็คือวันนี้เนี่ยผู้สูงอายุที่อายุ 80 ปีขึ้นไปเนี่ยเขาไม่ได้ทำการรักษาแล้วนะครับเนื่องจากว่าทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นคุณหมอหรือยาที่ใช้ในการดูแลรักษาเนี่ยจะเน้นไปที่บุคคลที่ยังสามารถจะรักษาให้หายได้นะครับในส่วนของผู้สูงอายุที่อายุเกิน 80 ปีอิตาลีไม่ได้ทำการรักษาแล้วนะครับ3ในอิหร่านนะครับติดเชื้อ 18,407 คนเสียชีวิต 1,284 คนสเปนติดเชื้อ 17,147 คนเสียชีวิต 767 คนเยอรมนีติดเชื้อ 10,999 คนเสียชีวิต 24 คนฝรั่งเศสติดเชื้อ 10,995 คนเสียชีวิต 372 คนต่อมาในเกาหลีใต้นะครับติดเชื้อ 8,652 คนเสียชีวิต 84 คนนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปเนี่ยนะครับณวันที่ 20 มีนาคม 2563 ในเวลา 9:25 น.นะครับมีประเทศต่างๆที่ติดเชื้อทั่วโลกอยู่ที่175 ประเทศนะครับยอดรวมผู้ติดเชื้อ 230,723 คนครับเดี๋ยวเรามาติดตามสถานการณ์ในเรื่องนี้กันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ